อย่าไปเปิดพาร์ทเลยนะครับ นี่ก็จะพยายามทำให้สั้นที่สุดนะครับผมก็ในส่วนนี้เราต้องตรวจสอบด้วยนะผมว่า พื้นที่พอหรือเปล่าเนาะในการที่จะรับนะครับ เพราะว่าบางที พื้นที่ไม่พอของที่ควรจะได้คือมันจะไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นของตัวละครนี้ ตัวหลักนี้ผมมีอยู่เหลือพื้นที่อยู่30ช่องนะครับผมก็ มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย570ผมทับ60เนาะถ้ามันไม่พอก็ต้องมานั่งลบของลบอะไรอีก โดยจริงๆผมก็ลบไปเยอะแล้วแหละ เพราะอย่างเช่นพวกของวันเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ลบไปเถอะ มันไม่ได้อันนี้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็เรื่องหมดที่จะลบก่อนบางที อย่างเช่นไอ้สไนขี้เกลือเนี่ยไม่ได้ใช้เรามาเปิดเองด้วยเนี่ย ของที่มันมาเปิดเองนี่นะครับผมทำให้มีปัญหาเนาะ ขอไล่เปิดไล่ลบก่อนนะครับผม อันนี้ผมเปิดแล้ว16ชั่วโมงเปิดเองเห็นปะ มาเปิดของเราเฉยเลยอะไรเงี้ยบางอันเรามีเราดองไว้เราตุนไว้นะผมก็โดนเปิดอย่างเงี้ยโดนเปิดเหมือนกัน ก็ต้องทำใจครับผมเพราะระบบมันมาอย่างนี้ระบบของฟรีก็คือของฟรี จะมีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อระเบิดเนาะที่มันจะเปิดเองก็จะมีอะไรบ้าง ขอปิดก่อนนะนี่ ไล่อันนี้ก่อนผมไล่ลบก่อนเนาะตอนนี้มีเท่าไหร่เนี่ย พอได้อยู่567นะครับ567เดี๋ยวผมขอลบไอ้อันนี้หน้ากากบวก2ไม่ได้ใช้นะผมบางอย่างไม่ได้ใช้คือ ลบไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ในยุคนี้มันเป็นยุคหน้ากากยุคหน้ากากไม่ค่อยได้ใช้ผมน่าจะเป็นยุควิกไปละ อันนี้แจ็คสันบวก2นะครับผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะมาใส่แจ็คสัน3ลบครับ จริงของเบตเตอร์เลตมันก็เยอะแหละครับผมของจากเซิร์ฟเก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปต่อนะผมน่าจะพอแล้วแหละพื้นที่เนาะ ที่ก็น่าจะพอละ565อย่าเปิดเลยนะครับผมซื้อพาร์ทก็ปุ๊บ โอเคยอมรับ ก็เราจะมาดูเหรียญจาก80เหรียญเนาะเมื่อกี้ ตัวละครก็น่าจะครบได้ของเท่าที่ต้องการนะผม กลัวอย่างเดียวครับกลัวปืนจะไม่ได้เนี่ยเพราะว่า ครบแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้นี่เนาะกลัวช่องมันจะเต็ม เห็นไหมดูอะช่องมันอะเกือบแล้ว ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะครับก็ได้ HK แล้วเนาะ HK ตัวละครนะผมหลักๆก็จะเอาตัวละครกับ HK นะครับ เพราะว่าตัวละครสามารถเอาไปทำนี้ได้ เอาไปเล่นแข่งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้จะแบนตัวพวกนี้ไหมหรือว่าต้องใช้ตัวซื้อแต่ก็จะทำให้เราประหยัดในเรื่องเวลาซ้อมนะครับในเรื่องการเติมเนาะ โดยประมาณ ในส่วนต่อมาปืนอยู่ไหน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  HK กูอยู่ไหน HK <laughs> ครับผม HK ได้แล้วครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมาเลยครับ ส่วนต่อมานะผมจะเป็นเรื่องมีดนะผม Battle Pass เนาะเมื่อกี้เรามีอยู่80เหรียญนะผมความเดิมจากตอนที่แล้ว มีอยู่80เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น680แล้วแปลว่า part นี้ได้600เหรียญนะครับผม part นี้ได้600เหรียญเนาะ ก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะ อันนี้เราก็เช็คชื่อโตเตไปด้วย ก็บัตเตอร์ไฟถาวรก็หายากนะผมเอาไว้เป็นปืนซ้อมปืนมือเดียวพอดีด้วย แต่คนไม่ค่อยรู้กันหรือว่าอาจจะใช้ trick ไม่เหมือนกันนะผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูเนาะในส่วนว่าซ้อมแบบไหนยังไงเนาะสำหรับผมนะสำหรับตัวผมนะซ้อมให้ปืนตรงนะ โอเค กด buy เลยนะผม ส่วนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยนะผมเหรียญก็จะเหลืออยู่240เหรียญนะครับ ปึ๊บปิดก่อน เข้าเป็นตรงนี้นะครับ จาก GM เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นมีดบัตเตอร์ไฟ แต่จริงๆก็ที่ไม่ได้เล่นตัวนี้ก็แอบจะปั๊มบัตพาร์ทไปปั๊มพาร์ทไปตัวทีครับปั๊มพาร์ทไปแล้วก็ นี้ไปเนาะแต่ว่าตัวนี้มาปั๊มเงินไว้ standby รอเลยนะครับผมเพราะว่า800,000นี่ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะผมถ้าเล่นครั้งหนึ่งก็น่าจะซ่อมประมาณ600ซ่อมประมาณ600นะครับ เพราะว่าตัวละคร200ปืน200แล้วก็มีด200ตัวละครปืนนี่ ไม่ใช่ว่าตัวละคร2ตัวนะไม่ใช่นับฝั่งละข้างฝั่งละข้างนะให้คิดแบบนี้นะครับ ตาไหนต้องรีเกมอีกบันเทิงครับ ราวๆนี้ผมพาร์ทเนาะก็แต่ว่าเหมือนว่าน้องมันบอกว่าอะไรนะจะได้ปืน T7 เข้ามาด้วย อ๋อ T7 น่าจะต้องเอาเหรียญที่เหลือนะไปแลกเป็นเท่าไหร่ได้1เดือนอะไรประมาณนี้ที่น้องเขาแนะนำมานะครับ แต่นี้เราก็ได้15วันแล้วเห็นไหมของพาร์ทเนี่ยเห็นปะ ได้มา15วันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมก็จะเอาเหรียญไปแลกหรือไม่แลกก็หรือไว้ทำอย่างอื่นก็แล้วแต่เราเผื่อว่าซีซั่นหน้ามันมีให้เราแลกอีกครั้งก็รอดูข่าวหรือรอดูประกาศนะครับผม บางทีระบบอาจจะเตือนเราด้วย โอเคผมสำหรับการเปิดพาร์ทตัวหลักก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไอเทมเป็นเรื่องรองนะครับเท่าที่จำเป็น เป็น500เท่าไหร่เนี่ย586ก็ดีฮะลบไปรองั้นน่ะล้นแน่นอนครับ กระทรงหัวกระสุนแต่จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้หัวกระสุนละเพราะว่าน่าจะไปโยกเล่น WC ไปเลยโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ